แต่พอเริ่มมาวันนี้ทุกอย่างกลายเป็นอยู่ในมือเราหมดเลย แล้ว
เราควบคุมได้
เราตัวเนี้ยเราสามารถจัดการได้เองทั้งหมด อันเนี้ยเราเริ่มเริ่มมองเห็นแล้ว แป๊บเดียวก็ไปได้ เพราะท่านเริ่มรู้แล้วว่าไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ในมือตัวเองแล้ว นะฮะโอเค อันนี้ก็คือ เพราะฉะนั้นฝั่งศูนย์เนี่ยเราก็จะมองเห็นว่า เอ้าสุดท้ายเนี่ยงานมันเข้าอยู่ในมือศูนย์เลยใช่ไหมฮะแล้วศูนย์สามารถที่จะจัดการได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของไก่ กลัวไหมฮะ ไม่กลัว เรื่องของการทำข้าวมันไก่กลัวไหมฮะ
เนี่ยมีมีอาจารย์สอนแล้วอะ
โอเค
ค่ะ สองเพราะฉะนั้นอ่ะเขาอย่าตีกรอบตัวเองเป็นแค่ผู้เลี้ยงค่ะเขาสามารถเป็นผู้ประกอบการ ได้ อ่าและทำให้มีรายได้เพิ่มได้อย่าติดกับดักแต่กรอบเดิมๆอันนี้สิ่งที่พลอยเห็นค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
คือคิดว่าน่าจะทำอีกหลาย ๆ ตัวได้เลยอะค่ะ ก็อย่างที่พลอยบอกเนาะ อย่า อย่ายึดว่าเราจะต้องขายเฉพาะไก่เป็น อะไรแบบเนี้ยค่ะ พอวันหนึ่งถ้าไก่เป็นราคามันตกเนี่ย เราก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งที่จะไปต่อ อย่างเงี้ยค่ะ อา แต่ว่าก็อยากฝากอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือว่าเวลาเรา ทำของขายอะค่ะ อย่าทำตามใจเรา ต้องทำตามใจคนซื้อค่ะ เราถึงจะได้ตังค์เขา ทำเพื่อเอาตังค์เขาไง
เพราะเราไม่ได้ทำกินเองทำขาย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแต่
ถ้าเราทำรสหวานเราหวานอยู่คนเดียวคนอื่นก็ไม่หวานกับเราด้วย
ใช่ ใช่ เหมือนวันเนี้ยค่ะที่พวกหนูมีสูตรมา ก็คือจริง ๆ สูตรของพวกหนูก็ ก็คือใช้สอนเป็นสูตรมาตรฐาน
ทั่วไป
แต่ว่าทำไมถึงอยากให้ลองชิม อยากให้ลองใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าพวกหนูเตรียมมา พวกพี่จะไม่เห็นเรื่องของแบบปัญหา หรือว่าอุปสรรคอะไรเลย คือพวกหนูก็จะ โฟลว์ งานแบบไร้ที่ติ โอเค แต่ว่าถ้าพอมันมีวัตถุดิบจากที่นี่อะค่ะ หรือว่าเป็นของที่แบบในท้องถิ่นเราจริง ๆ อันเนี้ยเราจะเห็นปัญหา แล้วก็ช่วยกันแก้ได้ในตอนที่เริ่มต้นค่ะ อา พอต่อไปอะ พอพี่เจอปัญหาแล้ว อย่างวันเนี้ยค่ะ ทุกคนบอกว่า
เร็จของเมนูนะคะแต่ยังไม่ได้เป็นความสำเร็จของกลุ่มนะ คือจากนี้จากเนี้ยเราจะต้อง ไปต่อซึ่งวัตถุดิบยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็คือไก่ ไก่เนี่ยมันจะต้องเป็นไก่ตอนใช่ไหมฮะแล้วที่เราคุยกันไว้ไก่วันนี้เป็นไก่อายุน้อย
ไก่ตอนไม่ทัน
ไก่ตอนไม่ทันไม่เป็นไรแล้วก็เป็นครั้งแรก
ไม่ทันได้ตอน
ครั้งต่อไปต้องมีไก่ตอนอาจจะต้องมีอบรม ตอนไก่อะไรเนี่ยนะ
อ๋อเหรอ ครับ
จะต้องทำให้ได้
ผมว่าถ้าไก่ตอนรสชาติมันจะอร่อยกว่านี้
อืม ใช่ค่ะแล้วแล้วมันจะแบบเนื้อมันจะเยอะกว่านี้นุ่มกว่านี้นะฮะก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นดีมากกันแล้วกันแล้วก็มันเป็นธุรกิจที่ อ่าทำได้นะถ้าใครสักคนหนึ่งก็ยังในกลุ่มนะที่ทำเนี่ย ก็โอเคละนะฮะสักคนหนึ่งโอเคละที่จะทำต่อไปนะฮะ เป็นความหวังของผอเอกันแล้วกันเนาะ โอเคนะ
เสริมการเลี้ยงไก่ไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเกษตรกรก็ให้ความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงกันกันเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าในปริมาณของการผลิตอาจจะยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
อืม
แล้วก็อยากวันเนี้ยที่เราได้ไก่มาสะท้อนให้เห็นว่าอ่ะเราต้องไปศึกษาละว่า อายุการเลี้ยงแต่ละช่วงอายุช่วงไหนที่จะเหมาะที่จะมาบริโภคนะคะ
อืม
แล้วก็จะได้วัตถุดิบที่ดีเพื่อที่จะเอาไปสู่ผู้บริโภคต่อไปนะคะ ก็ต้องสู่ถึงการวิจัยเป็นช่วงๆไปอีกนะคะ
ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานเมื่อเป็นปศุสัตว์เป็นศูนย์ห้วยทรายเป็นเจ้าหน้าที่งานปศุสัตว์ทุกหน่วยงานที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยครับจริงๆกลุ่มผมเนี่ยไม่สามารถที่จะโตด้วยตัวเองได้ถ้าไม่มีกลุ่มดังกล่าวทุกๆกลุ่มที่เอ่ยมาเนี่ย
อืม
ที่เป็นพี่เลี้ยงให้เนี่ยถามว่ากลุ่มเกษตรกรแบบที่ที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็ยึดติดอยู่ที่ในกรอบไม่สามารถที่จะโตได้ไก่ก็แค่เลี้ยงก็แค่ขายโลละแปดสิบบาทแต่ถ้าเรามาแปรรูปมาเพิ่มผลิตมูลค่าขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นไปได้อีก
เพิ่มมูลค่า
เพราะว่าเหมือนเราก็คิดว่าเราทำได้อยู่แค่นี้เลี้ยงแล้วก็ขายถ้าเรามาแปรรูปให้มันเป็นแบบที่ผมคุยกับอาจารย์คุยกับท่านนายอำเภอนายอำเภอบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าจะนำข้าวมันไก่ไปให้ผู้ว่าได้ทานทีนี้มันก็จะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วผมคิดว่าต่อไปที่นี่นะครับความหวังผมเนี่ยคิดว่าที่เนี่ยจะเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดเพชรบุรีเลยว่าไก่เขียวห้วยทรายแล้วก็ขึ้นชื่อที่นี่แล้วก็คนทั่วประเทศหรืออาจทั้งโลกก็ได้อาจจะรู้จักไก่เขียวห้วยทรายที่นี่ข้าวมันไก่ตอนเขียวห้วยทรายต้องมากินที่นี่ต้องหมู่บ้านนี้เท่านั้นแล้วก็ไปกินที่ศูนย์นะศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์จัดจำหน่ายให้ผมก็จะนำเรียนทางผอ.แล้วก็ทางงานขยายผลเนี่ยได้นำเรียนทางท่านผอ.พวกเราเป็นผู้ผลิตผู้ขายก็คือทางศูนย์ครับ